ทีมไม่มีไม่เป็นไรกูขอตัวก่อน <laughs> คิดว่าเดี๋ยววันนี้จะเอาหนึ่งตัวพร้อม W Engine นะคะ กดเลยละกัน สิบ โล เขาจะซื้อใจเราหรือเปล่าเกม ZenlessZoneZero อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปคาดหวังเว้ย ดูดิขนาดตัวละครยังไม่ออก อ่ะยี่สิบ ยี่สิบ <laughs> อ่ะสามสิบโล <laughs> ฉันจะบอกประวัติในการกดกาชา อุ๊ย <gasps> ฉันที่กำลังบ่นว่าฉันไม่มีลูซี่เออคือกับเกมเนี้ยไม่เคยมีกาชาอันไหนเลยที่ต่ำกว่าแบบ เจ็ดสิบ เพราะว่าตอนกดเจนอะก็ แปดสิบ ตอนกดตู้แรกที่มันการันตี S อะฉันก็คือสุด max นะ ตอนนั้นอะสุด max หกสิบ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันจะกลับมาซื้อใจเราหรือเปล่านะ <laughs> อ่ะสี่สิบ เฮ้ยกูกดถูกตู้ปะเนี่ยไปเปอร์ออกแป๊บนึงนะกูกดถูกตู้ออกถูกตู้นะ คืองี้ทุกคนคนดูแล ไอ ดี เขาส่งข้อความมาบอกว่า ขอลูซี่ให้ถึง เอ็ม หก ได้ปะแกแกก็ขอยากเกิน อ่ะออกแล้วออกแล้วออกแล้วก็ก็เจ็ดสิบแปดสิบอ่ะประมาณนั้นเอามันจะเป็นใครเอามา มันก็อย่าให้ผิดหวังนะเว้ยไปไปอุ้ย เลิศไม่หลุดจ้ะพี่